สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลโลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คู่ระหว่างอาร์เจนตินาพบออสเตรเลีย เตะสนามอามัสบินอาลีสเตเดียม เวลาตีสองตรง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากท่านผู้ชม โดยการเอื้อมมือไปกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งข้างๆ ถ้ากดแล้วก็ไปจวดกันเลยครับ ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม เคยเจอกันมาสองนัด และเป็นอาร์เจนตินาเอาชนะไปได้ทั้งสองนัด ผลงาน สาม นัดล่าสุดของอาร์เจนตินา ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเพิ่งเอาชนะโปแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ส่วนผลงาน สาม นัดล่าสุดของออสเตรเลีย ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เช่นกัน โดยนัดล่าสุดเพิ่งเฉือนเอาชนะเดนมาร์กมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ความพร้อมของอาร์เจนตินาไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าอาร์เจนตินาจะส่งลงสนามในระบบ สี่ สาม สาม ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู เอมิเลียโน มาติเนส หลัง สี่ ตัว นาฮูเอล โมลินา คริสเตียนโรเมโร นิโคลัส โอตาเมนดี นิโคลัส ตายาฟิโก กลาง สาม ตัว โรดิโก เดปอน เอนโซ เฟนันเดส อเล็กซิส แม็กอเลสเตอร์ ส่วน สาม ประสาน จูเลียน อันบาเรส ลีโอเนล มาซี อังเกล ดิมาเรีย ส่วนความพร้อมของออสเตรเลียไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าออสเตรเลียจะส่งลงสนามในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ประกอบด้วย ผู้รักษาประตู แมทธิว ไรอัน หลัง สี่ ตัว ฟรานคาราซิส แฮร์รี่ ซุสตา คายโร อาซิส เปฮิส กลางรับ อารอน มอย กลาง สี่ ตัว แมทธิว เลกกี ไรลี่ แม็กกรี แจ็คสัน เออร์ไวน์ เครก กุสวิน ส่วนหน้าเป้า มิเซล ดุก เกมคู่นี้คาดว่าอาร์เจนตินาจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกใส่ออสเตรเลีย เนื่องจากอาร์เจนตินามีคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่า ทำให้ออสเตรเลียต้องตั้งรับรอจังหวะสวนกลับ ทางด้านอาร์เจนตินาผลงานที่ผ่านมาค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากช็อกโลกพลาดท่าแพ้ซาอุในนัดแรก ทำให้พวกเขาจับจังหวะกันใหม่ และชนะนัดที่เหลือจนผ่านเข้ารอบมาได้สำเร็จ และทำประตูในรอบแบ่งกลุ่มมาห้าลูก และเสียสองลูก ส่วนออสเตรเลียพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบมาแบบสถานการณ์เดียวกันกับอาร์เจนตินา เมื่อพวกเขาแพ้ฝรั่งเศสในนัดแรก แล้วก็กลับมาชนะได้ในสองนัดหลัง แบบเฉือนหวิว ทั้งสองนัดก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร ในนัดสุดท้ายที่เฉือนชนะเดนมาร์กมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้รอบแบ่งกลุ่มออสเตรเลียทำประตูไปสามลูกและเสียไปสี่ลูกจากนัดแรก ซึ่งเกมรับเพิ่งมาดีเอาสองนัดท้าย แต่ถึงกระนั้นด้วยความที่อาร์เจนตินามีผู้เล่นที่มีคุณภาพและเกมรุกที่ดูอันตรายกว่า จะทำให้อาร์เจนตินาสามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าดูแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอลโนปตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ